สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับ เรียกปูสุมเยี่ยมเมืองหนองบัวนะครับ นี่งวดที่แล้วนะครับก็ถือว่าเข้าไปนะครับ8558 83 85 81นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาตามกันต่อนะครับงวดนี้เพิ่นปล่อยหรือยังเพราะฉะนั้นก็ที่ได้โทรถามเพิ่นครับ มาฟังเพิ่นปูเพิ่นสิได้ตัวใดครับ การปู
นมัสการค่ะปู่
นมัสการค่ะ
อาจจะ เจริญพร
ค่ะ
โยมแอดเป็นจังใดงวดว่าหันได้น้ำเพิ่นบ่
ค่ะ โอ้ยปู ประหยัดเงินไว้เติมน้ำมันค่ะหน่อยเลยบ่ได้ซื้อ
<laughs> เสียดาย
ค่ะ
อยู่ ทางที่เขาใจเกินกัน
ค่ะ โอ้ค่ะ
ญาติโยมก็ถือเครื่องบ้างนั่นล่ะอีกเครื่องนึงก็
อืม
บ่ได้ยินข่าวว่าซั่นอีกตั้งเครื่องอีก ประมาณนึงก็ว่า
อืม
คนบ่มักในด้านนี้ก็มีปะปนกันไปอ่ะ
ค่ะ
หน้าที่นี้ก็ถือว่า หลวงปู่นี่ก็ได้สอบผ่าน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะปู
<laughs> เสียดายแม่แอดขอบอกถึงจักหน่อยเด้อใส่เวลาบ่ด่วน
ค่ะ
เสียดายหลวงปู่บ่ได้บอกเรื่องมันนิมิตให้ แอดฟังให้ FC ฟัง
ค่ะ
มันมาฝันว่าจังซี่แหมปู่ฝันเนาะก่อนเลขออกสองมื้อแหม
ค่ะ
ฝันว่าไปซื้อแว่นตาใหม่แว่นตาที่ปู่ใส่อยู่นี่มันห่างมันไปร้านขายแว่นตาท็อปเจริญอยู่หม่องใดหม่องนึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปถามแว่นตาถือใจอยู่อันนึงเขาว่าสิซื้อได้บ่ว่าซั่นมันแพงเด้ว่าซั่น
อืม
เอาสิบ่พอซื้อได้อยู่บ่ว่าซั่นปู่ก็เลยว่า
ค่ะ
มันแพงปานใดล่ะว่าซั่น58,000นั่นแล้วว่าซั่นเขาว่าพนักงานขายเป็นแม่หญิง
อืม ค่ะ
เพราะว่า58,000หลวงปู่ก็ เอามือล้วงลงไปในงานเจ้าของกำเงินฟอนขึ้นมาว่างหน้าเคาน์เตอร์เลยเขากันนับอยู่จังซั่นล่ะ
อืม
แล้วก็เลยตื่นรู้จักตื่นจากความฝัน
ค่ะ
บัดนี้ตื่นจากความฝันแล้วก็ไปทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็มาสวดมนต์ตอนเช้า
ค่ะ
ตี 4:30สวดมนต์
ค่ะ
ในขณะสวดมนต์เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเอ้าคือมาฝันจังซี่
อืม
มันกลับไปถือตัววงกลมใบตัวนี้8558มาสั่น
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเลขตัวเก่าแอดถามหลวงปู่ว่าขันมีเปลี่ยนตัวเลขจังของสุดท้ายก็ได้ดอกว่าก็เลยบ่ได้ย้ำตอกหมดลงไปอีก
ค่ะ ค่ะอืม
<laughs> แต่ว่ามันก็ออกมาแล้วล่ะเนาะ
ค่ะค่ะเอาหัวนี้เอาไหมปู
บัดนี้
ค่ะ
เอาไม่อีก เป็นภาคสองเลยบัดนี้ภาคสอง
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งเหมือนเดิมบนล่างอย่างละตัว
ค่ะ
ชอบไม่ชอบก็ใช้วิจารณญาณเด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
วิ่งบน
อืม
0ตัวเดียว
ค่ะ
0จะมาอีกไหมเมืองเคิงเลยโคโล
ค่ะอันนี้เป็นนิมิตหรือว่าเป็นหยังค่ะปูเป็นคำนวณ
สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณเนาะปูเนาะ
ณที่นี้งวดนี้จะไม่พูดถึงเลข4ตัวไปทะเบียนรถเพราะได้พิสูจน์ตัวแล้วว่ามันหลุดแต่2งวดนั้นมันไม่หลุดนะทีนี้จะเอาแต่
ค่ะ ค่ะ
เลขสูตรคำนวณของปูนี่แหละ
ค่ะเอาแต่คำนวณ
วิ่งศูนย์แล้วเนาะ
ค่ะ
วิ่งศูนย์แล้วเนาะ มานี่ เลข3หาง งวดนี้มีไอ้เลข3โตมี2หางงวด
ค่ะ
ทุกครั้งจะไม่คงที่ ในแบบฉบับของหลวงปู่
ค่ะ
หางแรกก็คือ301
ค่ะ
301แล้ว ต่อมาก็เป็น507
507ค่ะปู
ขีดเส้นใต้507เป็นตัวเต็ง
ค่ะตัวเด่นเนาะปูเนาะ
ใช่301นี่เป็นตัวกันเป็นตัวรอง
ตัวรอง ค่ะ
แต่มีสิทธิ์ทุกอย่างเป็นไปได้
ค่ะ
แต่ว่าปูมักหางนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ
ถ้าจะถามปูว่าคันเลขบนคันแม่นปูสิจับเป็น2ตัวเอาไปเสี่ยงท้ายลอตเตอรี่ปูมักตัวใดแห้งที่สุดว่าท่าน
ค่ะ
ตัวมันเต็งปูสิจับแค่2หางเท่านั้น2 ตัว
ค่ะ ค่ะ
05 07
0507เนาะปูเนาะ
ครับพอวิ่งศูนย์อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วน ญาติโยม ทุกเพศทุกวัยที่ได้ยินอยู่ตอนนี้ คันมักกะพิจารณาเบิ่งหรือว่าไปมี แนวทางมาจากครูบาอาจารย์ทางใดที่เพิ่นวิ่งแม่นๆก็มาจับใส่กันลองเบิ่งบ่ได้
ค่ะ
คือหลวงปู่เคารพการตัดสินใจของสุผู้สุคนให้มีสิทธิเสรีภาพเนาะ
ค่ะปู
บัดนี้มาเลขล่างเด้อแอดบัดนี้เด้อ
ค่ะ
วิ่ง3
ล่างวิ่ง3เนาะปูเนาะ
แมน
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
บ่สนใจพ่อใหญ่ทองสุขสิให้สิว่าดอก
ค่ะเอาล้านเปอร์เซ็นต์ได้เบิดละปู
<laughs> บ่หยอกก็เด่นหักเราดอกจังหยอกบ่แม่นมีจิตแนวอื่น
<laughs> ค่ะค่ะค่ะปูกับล้านเปอร์เซ็นต์ได้คือกัน
ผู้ใดก็ว่าล้านผู้ใดก็ว่าล้านเราก็เว้านำแน่ซั่นดอก
แมนแมนปูตามเท่นปูตามเท่น <laughs>
บาดนี้ งวดเมื่อกี้นี่ที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่มี3หางแต่งวดนี้หลวงปู่ขออนุญาตเพื่อบ่เป็นการ
ค่ะ
หักหามเลขสูตรคำนวณของเจ้าของที่ทำมากับมือมันมี4หางเลยงวดนี้เด้อมันได้มาจังซี่
ค่ะ
อันที่ตัดออกย่านมันถือ
ค่ะ
หางแรกก็มี03
ค่ะ
แม่นบ่สัมพันธ์กับโต301ข้างบนคือเก่า
ค่ะ
03แล้วก็หางที่2 35พลาดไม่ได้ต้องประกบมาคู่กัน
ค่ะ
หางที่3 38 มาอีกแล้ว 38 83
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปิดท้ายทว่านเลยคนที่บ่คิดพอว่ามันจะเป็นไปได้บ่ก็มันก็ได้สูตรมาจังซี่ก็ว่าไป
ค่ะ
31
ค่ะ อืมค่ะมันก็เกี่ยวดอง
31
กันกับ สามตัวบนคือเก่าเนาะปูเนาะก็ถือว่าเลขบ่หลายค่ะ
เกี่ยวดองเกี่ยวดองเป็นการวางกรอบ ล้อมรั้วก่อนที่ วัวจะหาย
ค่ะ
เป็นการป้องกัน
ค่ะ
คือหลวงปู่ไม่ชอบไปแก้ไขอะไรตอนที่มัน ปลายเหตุ
ค่ะ
หรือป้องกันบ่ให้มันเกิดและดีสุด
ค่ะ
แต่นาทีนี้ก็ยัง3ตัวบนก็ยังเน้น507ซึ่งถ้าหากปูสิจับมาเนี่ยปูสิจับเอาแค่0507เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้ว เลขล่างปูมั่นใจ บ่นับเปอร์เซ็นต์ว่า มีตัวถืออยู่ในนี้
ค่ะ
แต่ปูบ่รู้ว่าตัวใดมันสิออกมานี่ล่ะ
ค่ะแต่ว่าเอาตัวที่ปูมักก็ได้ค่ะสมมติว่า
ตัวที่มัก
ค่ะ
มันบ่แอบ
ค่ะ
อันตัวที่ปูมักนี่ เอาคู่แรกก็ถือว่าเป็นเงิน คู่ที่สองก็ว่าเป็นทองเอามันทั้งเงินทั้งทองน่ะ 03
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับ38แอด
ค่ะ
03 กับ 38
03 กับ 38เนาะปูเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขีดเป็นใต้ลัด ไว้เลยสองตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่วน งวดนี้งวดที่สิมาวันที่2 พฤษภาคมปกติมันสิออกวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ทุกอย่าง ปูเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับคำนวณเลขใส่วันที่มันออกแล้วบัดนี้
ค่ะ
ผลพ่วงของตรงกับวันสำคัญมันเป็นวันแรงงานมันต้องย้ายมาออกวันจันทร์เนาะ
ค่ะ
นี่ละ ทุกอย่างอาจจะ หักเหเป็นไปในแนวทิศทางลมคือจังกรมอุตุเขาพยากรณ์นะมื้อนี้ว่าจังหนึ่งมื้อเช้าเป็นไปทางไหมลมมันบ่แน่นอน
ค่ะค่ะแนวทางปูแนวทางบ่เป็นหยังดอกค่ะ
แต่ว่าจังใดปูก็ขอเป็นโค้งสุดท้ายไว้นำแน่ฝากตอนนี้จักน้อยเพื่อว่าจะได้ตอกลิ้นให้มันแน่นขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ยืนยันว่า อาจจะมีเรื่องตื่นเต้นบอกสู่ฟังอีกก็ได้งวดว่างหันก็บ่ได้บอกสู่ฟังแต่ว่าเลขมันบ่เปลี่ยนนะมันเป็นความมั่นใจว่า58,000ได้แหม <laughs> ปูก็พ่อได้ใส่ได้ซอยนี่ล่ะลอตเตอรี่หาใบอยู่
ค่ะ
8558อย่างละหาใบ <laughs> วันนี้ ยืนยันว่า ตัวเลขนี้ปูสิบ่มีเปลี่ยน
ค่ะ
ที่แรกว่าสิปล่อยถึงแต่ลางให้พากันสั่งจองลอตเตอรี่ไว้บ่ต้องไปสนใจเลขอัน
ค่ะ
บ่ต้องไปสนใจว่าสิอันบ่อัน
ค่ะจองลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะปู
สั่งจองล่วงหน้าไว้ก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ
คือบอกไว้ว่า เลข ล่างครั้งนี้งวดนี้ปูมั่นใจที่เก่ากับงวดมหันว่า8มาล้านเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
สายมาราธอน
อืม
ผู้ที่มีกำลังทางสาร โยนหน้าตากรถนี่มักสามนี่นะ
โอ้ค่ะ ปูมั่นใจคักมั่นใจคักอยู่เนาะปูเนาะ
คือเก่าต้องเชื่อเจ้าของต่อ
ค่ะ ค่ะ เมื่อนี้
บ่อยากทำลายความรู้สึกต่อของ
ค่ะ ปูขาบัดนี้มือใดสิตอกลิ่มมือใกล้โค้งสุดท้ายนี่เดี๋ยวแอดสิโทรไปสัมภาษณ์ปูอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ
แม่นแอด ก็ดีอยู่แต่ว่าบางหันปูกับนิมิตเนาะมันก็เลยแต่ว่ามันก็โอเคมันผ่านไปแล้วแต่ว่าถ้าหากปูนิมิตมาจังใด
ค่ะ
ปูสินัด แอดเป็นฝ่ายนัดแอดดีบ่เงื้อ
ได้ค่ะ
หาปูนิมิตมาเกี่ยวกับเลขของเจ้าของอีกกันครึ่งว่าบางหัน
ถ้าปู ค่ะได้ดีค่ะ ปูค่ะดีคือกันกะสิเพื่อความสะดวกของปูนํค่ะ แต่ว่าถ้าทางแอดมินก็สิเป็นช่วงค่ำๆจังซี่หรือว่าเช้าๆเลยจังซี่นะปูถ้าเช้าก็เช้าเลย แต่ถ้าค่ำก็ค่ำเลยจังซี่ก็ได้อยู่ค่ะ ปูเพราะว่าช่วงกลางเว้นอาจสิขับรถช่วงเดินทางจังซี่นะคะปู
ครับปูเข้าใจอยู่ในการงานในด้านนี้มันก็ใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอารถนะเป็นเฮือน
ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยเป็นห้องเป็นห้องนอนห้องครัวห้องทำงานห้องแต่งตัวแม่นเบิดเป็นห้องเอารถ
แม่นอยู่ปูค่ะ
ชีวิตติดพวงมาลัย
ค่ะค่ะ กินสะอันกินข้าววัดนอนศาลากินข้าววัดได้ในปูประหยัดค่าน้ำมันพร้อมค่ะ
ก็ดีกับพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ไป
ค่ะ เพื่อเอาตัวรอดเนาะปูเนาะเพื่อ
แม่น
ค่ะค่ะ เอาวันนี้ทางช่องก็สิขอบคุณปูหลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางฝากตอนเนาะค่ะ ปูเนาะ
จังท้ายสุดนี่ปู่ก็ ขออวยพรถิ่มทวนไปคือเก่านั่นล่ะบ่ว่าสิเป็นแอดมินก็ดีญาติโยมสุผู้สุคนหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
FC ก็ดี ที่ได้ยินได้ฟังคลิปมาหวดนี้ของปู่สุมเงียบเมืองหนองบัว ย้ำคือเก่าโปรดอย่าได้สงสัย ว่าได้มาแต่ไสหรือว่าเป็นไผมาแต่ใดคอยเข้าใจไว้ว่า
อืม
ผู้ขานี่มีความหวังดีได้จังได้มาหาเพราะฉะนั้นมักบ่มักก็บ่มีการบังคับ
ค่ะ
เนาะถือบ่ถือก็จังใดมันก็ผลบ่ทันประกาศจะฝ่าว่า
ค่ะปู ค่ะปูค่ะ
ขอให้มีความโชคดีโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน
สาธุปูสาธุ
สาธุ
สาธุ
ครับ
ค่ะปู
ค่ะปู่
ก็คือสิในเบิ่งในส้มกันนะครับเตรียมประกาศเจ้าได้นะครับเด้อ เป็นเพียงแนวทางครับปูซุ่มเงียบเมืองหนองบัว ส่วนตัวเลขไว้นะครับ บนก็มี301ครับ507ครับ แล้วก็05แล้วก็07ครับส่วน2ตัว ส่วนเลขล่างมันก็มี03แล้วก็35 38แล้วก็31ครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไว้ครับแล้วก็ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปไว้ต่อไป กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเด้อกับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับมาพอกันคลิปใหม่ครับครับสวัสดีครับ